ครับวันนี้เรามาดูกับเจ้าตัว table นะครับผมไม่รอแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องรอ PTS 350 นะครับผมพอดีเห็น
สมุทรปราการ
มีงานส่ง
ไม่ใช่
ไปเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่กับคุณโยคุณทีมอีกแล้วนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวเริ่มเลยลูกค้าเขาซื้อตัว table ตัวเนี้ยไปทำอะไร
ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปยกแม่พิมพ์ครับ
ซื้อแม่พิมพ์
ใช่ครับ
พวกโมนพวกอะไรเข้าเครื่องจักรเขาอะเหรอ
ใช่ครับ
แต่ทำไมผมเห็นหลังเขาโล่งๆไปหมดเลยฮะ
แต่ เขายังไม่เสร็จครับโรงงานยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
โรงงานเพิ่งสร้างใหม่
ครับ กำลังเคลียร์ของเข้าจุดแต่ละจุดครับ
เขาอยู่ที่ไหนอะ
เขาซื้อไป standby ก่อนตรงบางปะกงครับ
บางปะกงน้ำขึ้นลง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 อะไรใช่ปะ
ฉะเชิงเทราครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อใช่ด้วย
<laughs> น้ำขึ้นขึ้นลงลง
แต่จริงนะไม่ใช่เหรอบางปะกงมันก็ต้องน้ำขึ้น
ใช่
แล้วก็น้ำลง
ใช่ครับ
เพราะว่ามันแถวทะเลใช่ไหมล่ะ
ครับ
ติดฮะซื้อ350โลคือเขาบอกเขายกหนักเลยเหรอ แม่พิมพ์น่าจะร้อยกว่า
ยก
ประมาณ 150 โลครับ
โล อ่ะว่าแล้วแอร์ผมถูกทำไมซื้อหวยไม่ถูกบ้างเนี่ย
ประมาณ150โลได้แม่พิมพ์ยกเข้าเครื่อง
150 โล
เครื่องผลิต
เครื่องผลิตเขา
ลูกค้า happy ไหมครับพอเห็นของเห็นอะไรอย่างนี้
มันก็ลูกค้าก็ยิ้มเหมือนเดิมเลยครับ
ยิ้มเหมือนเดิมเสียตังค์อีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> 2 บาทเสียตังค์อีกแล้ว
เขามีแผนว่าจะสั่งอีกตัวหรือสองตัวครับผม
ใช่ครับ
สั่งตัวไหนตัวเนี้ยเหรอเหมือนเดิมเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเลยครับ
table น่ะเหรอ
ครับ
อ๋อก็ต้องรอให้เขาทำเสร็จก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคลูกค้าจบของส่วนลูกค้าไปเตรียมของเตรียมของดีเห็นรูปเตรียมของด้วย
เตรียม
มี test น้ำหนักอยู่
เตรียมของ
ของ
แล้ว
ทีมอธิบายเลยครับเตรียมของ
เดี๋ยวนะครับ
แม่โยนกันเลยครับตอนนี้เราบอกว่าเราพูดเหนื่อยแล้วอีกคนพูดบ้าง
เตรียมของนะครับก็คือไปลากตัวสินค้ามาก่อนแล้วก็แกะแรปออกเหมือนเดิมครับแล้วก็ยกก้อนปูน100 โลครับเทสไป
test ไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
test เราก็เหยียบขึ้นเหยียบลงเหยียบขึ้นเหยียบลงเนาะ
ใช่เหยียบขึ้นเหยียบลงครับ
ใช่ครับ
เพื่อทดสอบว่า
ไฮดรอลิกทำงานได้ไหม ครับ
มีลงมีรั่วไหม
ใช่ครับแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดตัวรถ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มี เห็นแต้มสีด้วยเก็บงานนิดนึง
อือฮึ
ครับผมแล้วก็พอเสร็จสับก็เอาก้อนหินออกแล้วก็แรปตัวสินค้าเตรียมส่งครับ
ครับ อ๋อเพราะเราก็จะมีทีมเตรียมของ
ครับ
แล้วก็ทีมขนส่งอย่างพวกเราเนาะก็เตรียมแล้วก็สลับกัน test งานให้ลูกค้าด้วยก่อนส่งพอไปถึงเขาก็มีรูปที่ test น้ำหนักด้วยให้ลูกค้ามั่นใจนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับเราก็มีประกันอยู่แล้วทีมงานเราก็วิ่งไปรับไปส่งไปซ่อมทุกอย่างครับผมเพียงแค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้พวกเราก็จะประเมินว่ามันน่าจะเกิดสาเหตุอะไร1
ใช่
2 3 4ช่างก็จะวิ่งเข้าไปเนาะก็ทำงานอย่างรวดเร็วนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับลูกค้า happy เราก็ happy ขอบคุณครับ
แฮปปี้ครับ